สวัสดีทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมเธออยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนท่านจะแปลกตาแปลกใจหน่อยที่เราไม่ได้อยู่ในเกมสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมใช่ไหมน้องเกล
ใช่
วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรน้องเกลช่วยบอกพี่
Arena Breakout
ใช่ Arena Breakout นะครับวันนี้เรามาเปลี่ยนมั่งมายิงคนมั่งใช่ไหม
ใช่ใช่
มาวันนี้เรามาเล่นเล่นกันเพราะเราเพิ่งเริ่มเล่นกันเลย เพิ่งไปฟาร์มเวลกันมา มาลองเล่นกันขำๆนะท่านผู้ชม ไม่ได้มีอะไรซีเรียสมาก
มัน
เอาล่ะท่านผู้ชมเรามาโหลดเสร็จแล้ว เป้าหมายของเราคือที่ไหนน้องเกล
แป๊บนึงนะยังโหลดไม่เสร็จ
อ๋อยังโหลดไม่เสร็จเหรอ
<laughs>
แผนที่อยู่ไหนอะน้องเกลเห็นแผนที่อ๋อนี่แผนที่ผมมือมา
เอาล่ะทุกคนเรามาแล้ว
เราจะไปที่โมเตเห็นไหมพี่ mark แล้ว
โมเทล
เออมันหนังโมเตไม่ใช่หรอไม่ใช่โมเทล
ไหน
แต่พี่ขอโมเตไหมบนแผนที่
เห็นที่หนูยัง ไม่มา มันอยู่ฝั่งไหนนะ
ตรงไปข้างหน้าตามพี่มาแล้วกันตามพี่มากรุณาอย่าลั่นปืนนะในเกมเข้าใจไหม โอเคโอเคข้างหน้านี่เป็นไหนโมเตพี่ขอ ใช่ข้างหน้านี่คือโมเตไม่ใช่ตรงไปนิดนึงตรงไปคือโมเตเลย ระวังหลังให้กันด้วยแหละเข้าใจไหมทหาร
ใจกัปตัน
เยี่ยมมากเดี๋ยวผมก็กัปตันเทล เช็คกระสุนในรังเพลิงให้พร้อม
เป็นแมกกาซีน
เยี่ยมมาก เฮ้ย ได้ไหมได้ยินเสียงปืนไหม
ไม่ได้ยิน
ระวังเจ้าระวังซ้ายไว้เอ้ยระวังขวาไว้พี่ระวังซ้ายให้ เราจะไม่เดินตรงกลางนะเข้าใจไหม ท่านผู้ชมตอนนี้เกมมันเครียดแล้ว ก็พี่ไว้พี่จะดูแผนที่ เหมือนเราจะมานอกเส้นทางไม่ใช่ ตรงไปตรงเนี้ยคือทางไปใช่ไหม
เสียงคนพูด
เหรอ น่าเป็นบอทน่าจะเป็นNPC ปล่อยไป เอ้ยมา
ไม่มีไม่มีไม่มี
กดย่องไว้ เอ้ยท่านผู้ชม มันตื่นเต้นนะของมันมี
เสียงคิ้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้เหมือนเสียงคนพูดหลุดคำพูดออกมา ไม่มีตรงนี้ไม่มีคน แต่ถ้าโดดลงไปแล้วนั่นเจ็บขาได้ดูเราจะอ้อมไปนะน้องเกลจำไว้
ลากหัวเป็นคนเลย
ตรงนี้มีทางลง
คน
พี่เอ้ยข้างหน้านั่นคนปะเนี่ย
ตายตาย
พี่มีกระเป๋าพี่ขอดูกระเป๋าเลยนะ ลงมาตามพี่มาตามพี่มา เฮ้ยมันแต่มันแค่น็อกอะอ๋อ โอเกมอะไร
มันไม่ได้นก
อ๋อมันพิงเอ้ยมันพิงอยู่
ตายแบบทิ้ง เกมนี้ไม่มีฟิสิกส์เหรอ
ก็ใช่ไง เก็บกระเป๋าก่อน น้องเกลน้องเกลเสียงปืนเฮ้ย
ตายตาย
ข้างๆด้านซ้ายด้านซ้ายพี่ อย่า
หนูก็ตายหนูก็ตายหนูก็
หา กดนั่งแอบไว้กดนั่งแอบไว้ ไม่ใช่ทางนู้นไปหลังกล้องหลังกล้องนู้นหลังกล้องนู้นเลย
นี่เหรอ
พี่หลังมันไว้พี่ มันมาแล้ว No
ยิงไวมาก
ไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเล่นสักตาหนึ่งก่อน ตัดภาพไปที่ด่านใหม่เลยกันเนาะ
เราขอรูดหรอกมันเป็น
เอาล่ะท่านผู้ชมรอบนี้เรากลับมาอีกตาหนึ่งปิดเลเซอร์ก่อน
รอบนี้เราไม่ตายแน่นอนครับผู้ชม
เราขอ mark แผนที่เราอยู่ตรง
ลั่น
จะลั่นปืนทำไมล่ะพี่ตกใจ ไปที่คอกม้ากันเห็นไหมพี่
กระตุก
mark แล้วบนแผนที่จุดสีเขียวเห็นไหม360ท่านผู้ชมไป รอบนี้เราจะวางตัวยิ่งขึ้นรอบแล้วเราแค่พลาดเฉยมัวแต่ดูศพ
แล้วผมลืมกดอัดด้วย
ยังไง
กดแล้ว
เฮ้ย อ๋อตอนแรกเจ้าขาคน
ใช่ไหม
โรเทคเตอร์ เอ้ยนี่มันจุดรู้ของกันใช่เหรอ
โอ้ อย่ามาเลย
มีเสียงปืนค่อยแจ้งไปแล้วกัน
เราก็เพิ่งตายไปเลยนี้ปะ
ไม่ใช่ ระวังเจ้าระวังด้านขวาดีๆล่ะ ดูไว้ตาสอดส่องไว้เข้าใจไหม
ถ้าน้ำหนักตัว เราเยอะ เยอะเราก็จะเดินช้าช้าบวกเสียงดังนะ
นี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ โอ้ยปืนลั่นปืนลั่นขอโทษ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 โอ้ยตกใจกดใจ
นึกว่ามอน
ตกใจตกใจ
นึกว่าคน
เอ้ยแต่เมื่อกี้มีเสียงคนเดิน พี่ข้ามไปก่อนกดย่องไว้พี่ข้ามไปก่อน ข้ามตามมา
เยอะไหม
ยังไม่รู้เหมือนกัน
อยากเห็น
เคลียร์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 
อยากได้ลั่นปืนละ
เดินตามมาไปน่ะ โอเคเอ้ย ข้างหน้านั่นพี่เองพี่เองพี่เอง
บอท
เออปล่อยไปนัดเดียวนัดเดียวปล่อยไปไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ น้องเกล เห็นประตูด้านหน้าไหม ปิ้งไปเปิดหน่อย พี่คุ้มกันอยู่ เปิดยังโอเค พี่วิ่งเข้าไปคุ้มกันหน้าประตู เข้ามาเข้ามาปิดประตู เชิญรถ ตรงนี้พี่น้องเกลรถก่อน เป็นไงเป็นไง มีอะไรมั่ง
มีของไม่ค่อยดีในอันนี้
พี่ขอรู้กระเป๋านี้พี่ขอรู้กระเป๋านี้
PVC ปะ โอเคเกิดไม่ได้ มา
ไปอยู่ฝั่งโน้นไปอยู่ฝั่งโน้นคนละฝั่ง โอเคพี่เปิดประตู เราจะไปฝั่งตรงข้ามประตูบานใหญ่ ตามพี่มา
ได้
Follow me follow me เออ โอ้ยพี่โดนแล้วพี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว แล้วกระตุกเลยตอนนี้ กลับไปกลับเข้าไปกลับเข้าไป
ไป
ฟ้าแบบฟ้าตายตาย เมื่อกี้ยิงติดไม่ยิงขามานะแต่ไม่เข้าขาเลยเหรอ
เฮ้ย เกาะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คนเหรอ อย่าสนใจอย่าสน
อะไรอ่ะ
น่าจะ NPC
หนูปีนได้
ตรงไหนแต่ตามพี่มาก่อนตามพี่มาก่อน
ข้างบน หนูลงก่อน
ลองเก็บลองเก็บ
ไม่เก็บ ไม่เก็บแต่ให้ใช้ของ What
มานี่มานี่ พี่ขอเก็บเงินพี่ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้หัวเราโผล่นะ
เออไปไปไปเราไปตึกฝั่งตรงข้ามเห็นไหม ตึกเราค่อยไปกัน
เผื่อมีคนเปิดประตูไว้
วิ่งไปก่อน พี่ตามไป วิ่งเปิดประตูบานนู้นเห็นเลเซอร์พี่ไหม พี่เข้า ตรงนี้เหมือนจะไม่มีคนยังไม่มีคนรุดมันรุดพี่เฝ้าประตูเอง
เปิดไหม หาของดีๆรู้ก่อนนะ
พี่มีกระเป๋าเจ้ารู้ไปเลยเจ้ารู้ไปเลย ค่อยหาค่าคน มาอยู่ฝั่งนี้สิมาอยู่ฝั่งข้างในอย่าไปอยู่ตรงนั้นมันตรงประตูบานใหญ่มันไม่มีกำบัง
ไหน
นี่ตรงนี้นี่ ยืนดูฝั่งข้างใน เดี๋ยวก็โดนยิงหรอก
ต่อไปอันนู้นอันนู้นอันนู้น ชั้นสองนะ
ชั้นสองเลย
ชั้นสองห้องไหน
ทางนี้ทางนี้ ขึ้นไปก่อน ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่าวิ่ง เดี๋ยวมีคนชาร์จ ระวังระวัง โอเคโอเคโอเคเข้ามาได้เข้ามาได้ รู้พี่เฝ้ามันพี่เฝ้าบันไดให้ ตรงนี้น่าจะขึ้นมาไม่ได้น่าจะขึ้นทางเดียวมั้ง เดี๋ยวพี่เฝ้าบันไดให้ก่อน
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ขึ้นมาละ เอ๊ะอีกอันปะ
ไหน
อีกอันอีกอัน
เออรู้ไป
โอเคโอเค
อันนี้เข้าไม่ได้อยู่แล้วเขาตัวมันล็อกอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราไม่มีกุญแจแต่เรามาหาก่อน พีซีมันมีอะไรบ้างน้องเกล
ของที่ ของราคาประมาณ2,000 บาท ถ้าขายในตลาด
โอเคนี่มาทางนี้ เออ
อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่ไปก่อนพี่ไปก่อน
ไปก่อนไปก่อน
นี่เก็บได้ไหม น้ำยา กดจ้อง แผนที่เรา
กดไอ้ปุ่มที่มันเป็นรูปพานแล้วก็รูปใหม่มันจะทำให้ไร้เสียง
เออ ไปลงมาข้างล่างเคลียร์เราจะรีบออกไปตามจุดสีเขียวเห็นไหม รีบไปดูจุดอื่นต่อ
หนูฟังเสียงคนวิ่งเป็นเสียงปืน
แต่มีเสียงปืนข้างหน้านี่แหละ
ไม่ใช่
นั่นเป็น NPC ยิงกับคนแน่นอนเลย
ทำไมอ่ะ
มันน่าจะมีการเจอคนอะมันเลยยิง เอาละเอาละ ค่อยๆเดินแหละค่อยๆเดินเข้าใจไหม
แล้วด้วยพี่เดียว
อยู่ไหนอะ
ข้างหลังเนี่ย
แล้วเดินทำไมเดินช้างั้นนะ
เดี๋ยวใช้กดปุ่มทำให้เดินไร้เสียงนะ
กดออกกดออกกดออก ข้างหน้านี่แหละจุดที่เราต้องเข้าไปรูท
นี่อ่ะโมเทล
ไม่รู้อ่ะ มันคือโรงนาปะมันเหมือนบอกในคอกม้า
บานมะเนี่ย
เดินแถวทุ่งข้าวโพดไว้
มองไม่เห็นอะไรเลย
พี่ก็มองไม่เห็น นี่เกี่ยวชัก magazine เหรอ
ไม่หนูเพิ่งทักไปเมื่อ2-3 นาทีก่อน
มีคนอยู่แถวเรา ข้างหน้านี่ นี่ จะมาแล้ว
ได้ไหม
ไม่ตายไม่ตายวิ่งตามวิ่งตาม มันไม่วิ่งเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ มันจะขวด ไหนวะ ตายตายตาย
ตายตายตาย
เดี๋ยวตามพี่อย่าตามพี่พี่จะรู้ของคนเดียว
มันไม่มีของ
เอ้ยเอ้าแล้วศพไปไหนอะ
แบบตรงนี้ตรงที่หนูยิงอยู่เนี่ย
ไปหาที่แอบไปหาที่แอบพี่จะรู้ ผมกันพี่อยู่ไกล
ใกล้ๆเลย มีอะไรบ้าง
ไม่รู้ ขอเช็คก่อน มาแล้วน้องเกลย่านมาแล้ว จะมาแล้วเหมือนจะมาแล้วเอ๊ะบอกอยู่ไกลๆเดินมันใกล้ๆทำไม
มันดูมีของเยอะจัง
มันเหมือนเพิ่งมารู้ เราจะเข้าลงนานะ
อืม
ยิงไปยิงไป อันแน่อยู่ข้างหน้าเรานี่เองเสียงปืนขึ้นตามมา
ไม่อยู่หลัง
ข้างหน้าสิ พี่หันหน้าไปทางนี้พอดี ขึ้นมาดักตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีตู้เซฟ เปิดดู เป็น หยิบก่อนนะเป็นอะไรไม่รู้ขอหยิบก่อน
เป็นไร
ไม่รู้ยังไม่ตรวจดูเลย
กระดาษเหรอ
เป็นกระดาษมา ฮะตอนนี้ขออนุญาต มาร์กจุดอ่อนไว้ก่อน
หนูขอดูก่อนว่าหนูมีกระสุนเท่าไหร่
พี่มาร์กจุดออกแล้ว
เหลือครึ่งเดียว
magazine เต็ม
500 เมตรเหรอ509
นี่เสียงปืน ถ้าเราไปฆ่ามันเราจะตัดศัตรูไปตัดคู่แข่งการค้าไปหนึ่งข้างหน้านี่เอง ไปดีกว่าน้องแก้วไปให้ตื่นเต้นหน่อย
ถ้าตายกับ
ถ้าตายก็หยุดไง
ต้องตายเกิน2 ครั้ง
เสียงปืนเงียบแล้วอย่างเงียบดิ อย่างเงียบ
ถ้าตายเกิน2 ครั้งก็หยุดคิดเลย
ตายสองครั้งก็เลิกเล่น เอาอยู่ดีก็เลิกยิงเว้ย
อีกฝั่งหนึ่งตายเนี่ย ไปกัน
นั้นไปเถอะ
อันนี้ คลิก
เมื่อ ข้างหน้ามีเสียงมีเสียงมีเสียง คนปะน่ะ
ไหน
นั่นไง
ตายปะ
จะเหลือเหรอ ไปดูศพดิ พี่แอบในพุ่ง พี่ยิงอันนี้พี่ยิงกดนั่งยองแล้วรุด
เออ ต้องค้นหาให้เลย
เจออะไรมั่งอ่ะ
บอท
หมอบอดเหรอ ไม่มี name tag เหรอ
ไม่มี มา ไปเลย
ไปกันนั้นไปกันลงเลยลงเลยลงเลย
บัณฑิต80 องศา ทิศ80 องศาทิศตะวัน ออก เฉียงเหนือ
นี่นะผู้ชมเกมมันเครียด บอทเหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่อันนี้บอทยิงหรือใคร
ฝั่ง 165
165พี่ไม่เห็น
เมื่อกี้ มี เมื่อ67 วิก่อนเมื่อสัก2-3 วิก่อน
เดินตามเสียงปืนดิ ยิงเรียกนี่ต้องหา ถ้าไม่ใครยิงเรียกแล้วหาย
สักพักแป้ง
ตาย
แต่ตายสองรอบต้องหยุดเล่น
เออเสียงเท้าเสียงเท้าเสียงเท้า
อย่างน้อยพวกเราเองเนี่ย
ไม่ใช่เสียงเท้าเรามันจะไม่ขึ้น เอ๊ะ จริงเหรอต้องเจอตรงเนี้ย ใช่ปะเนี่ย
วิ่งก่อนไหมเนี่ย
ไปเถอะไปเถอะเหลือ20วิเหลือ20 นาที อ๋อไม่มีคนเล่นเลยเหรอ
ตอนนี้ของพี่เพชรเท่าไหร่แล้ว
กระเป๋าพี่มันนิดเดียวพี่ไม่มีกระเป๋าใบใหญ่พี่เลยไม่ค่อยหาของ
ไม่หมายถึงเวลา
20
ตอนนี้17
โอ้ยเราอยู่นานได้ละ
โอ้ยแหลกโอ้ยแหลก อยากให้เกมนี้เพิ่มระบบว่ายน้ำเข้ามา
อย่ามีหนอนนะ อันแน่อันแน่อันแน่ข้างหน้าข้างหน้า เสียงฝีเท้า ปืนมันลั่น แม่งเอ้ย
เป็นลั่น อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ มาไหม
จะเหลือเหรอเข้าหัว แต่ด้านขวาพี่ด้านขวาพี่ เปิดออกไป ไม่อยู่ไม่อยู่ไปไหนวะ เห็นเท้ามันเดินอยู่เมื่อกี้ นี่ไง อันนี้คนไม่ใช่คนดิ นี่น่าจะ พวก NPC ปล่อยผ่านแล้วกัน
อืม ที่ เฮ้ย
เฮ้ยเราไม่เจอคนเลยนะผู้ชมวันนี้
มันมีกำแพงใหญ่ๆขวางเราอยู่เพียบ
เจ้าเห็นควันสีแดงไหม
ใช่
มันคือทางกลับไหม เพื่อความร้อนใจ เราจะเดินไปตรงเรื่อยๆ ใช่เหรอ
กลับใช่กลับ เร็วๆ หนูจะกลับแล้ว
ไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลย
สมบูรณ์แบบ
เรียบร้อยท่านผู้ชม 17 นาทีที่เราใช้ชีวิตอยู่ในนั้น
ไฟแดงมืด
ดูซิผลลัพธ์ของเราเป็นไงภารกิจรักษาความสงบทำได้ดีมาก เดินทางตรงอยู่เลยว่าไม่เข้าไปไหนเลย
ตรงมาก
มูลค่าทรัพย์สิน10,000 เดียวเองท่านผู้ชม ก็เล่นค่อยเป็นนะเลยไม่รู้ว่าต้องไปทำตรงไหนต่อ ก็ขออภัยด้วยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ใช่ก็ขอจบไว้เพียงนี้แล้วกันนะผู้ชมนะวันนี้กษัตริย์เทลขอมาเล่นเกมนี้แค่สงครามแล้วกันเนาะ
ใช่
part หน้าต่อไปเอ้ยไม่ใช่ part หน้าคลิปต่อไปเป็นคลิปไมครับเหมือนเดิมแล้ว เล่นความกันท่านผู้ชมไม่มีอะไรมาก ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยละกันนะ
บ๊ายบาย
วันนี้เราแค่มายิงคนเล่นๆกันไม่มีคนเลยนะวันนี้ไม่มีคนเลยใช่ไหมน้องเกล
ใช่ใช่
ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย